วันที่2วันที่3วันที่4เป็นสัปดาห์ที่2เด็กก็มาเล่นแล้วก็ไปไม่มีใครมาเรียนหนังสือ แล้ววันหนึ่งความอดทนก็สิ้นสุดลงก็จะลุกขึ้นนะจะไปแล้วคือจะไม่อยู่ มองไปที่กระดานที่เราเคยเขียนสอน มีรูปรูปหนึ่งที่ ทำให้ครูเรียมอยู่ได้จนทุกวันนี้ รูปของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอเห็นรูปพระองค์ท่านมีความรู้สึก เมื่อไม่มีใครก็มีพระองค์ท่านไง การตัดสินใจของวันนั้นของเราเนี่ยมันทำให้มีอะไรอะไรมากมายในวันนี้ ทำให้เขามีอาชีพดำรงตนเองอยู่ได้อย่างมีความสุข เด็กๆมูเซอร์เด็กๆประลอง ทุกคนที่นี่รักพระองค์ท่าน ทุกคนที่นี่ เห็นรูปพระองค์ท่าน เมื่อเห็นพ่อ